ในช่วงยุคกลางเนี่ยคนทางฝั่งยุโรปเขามีความเชื่อที่แปลกประหลาดว่า ถ้าหากทำสิ่งต่อไปนี้เนี่ยคุณอาจจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า อย่างเช่นในอิตาลีฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าชายหรือหญิงเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ถ้าหากว่าเขาหรือเธอนอนนอกบ้าน ในคืนฤดูร้อนวันพุธวันศุกร์แล้วก็มีแสงจากดวงจันทร์เนี่ยที่ส่องมาที่หน้าเราโดยตรงครับหรือว่าทางฝั่งของบราซิลเนี่ยเชื่อว่าหญิงสาวคนไหนที่มีลูก 7 คน และลูกคนที่ 8 เป็นผู้ชายเนี่ยลูกคนนั้นจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่า สมัยก่อนนั้นเนี่ยคนถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยค่อนข้างเยอะ รองลงมาจากการตามล่าแม่มดเลยครับ ตามตำนานของยุโรปนั้นมนุษย์หมาป่าเนี่ยมีลักษณะทางกายภาพที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็สังเกตได้ง่ายมากๆ แม้ว่าจะอยู่ในร่างของมนุษย์ก็ตาม นั่นก็คือมีคิ้วหนาสองข้างชนกันที่จมูกเล็บใหญ่โค้ง แล้วก็หูเนี่ยอยู่ต่ำแล้วก็มีการเดินที่แปลกประหลาด แต่ถ้าหากว่ามันกลายร่างเป็นหมาป่าแล้วเนี่ย มันจะมีขนาดตัวใหญ่กว่าหมาป่าทั่วไป แล้วก็วิ่ง 3 ขา เพราะว่าขาที่4เนี่ยจะชี้ไปข้างหลังแทนหาง เพราะว่ามันไม่มีหางครับ แต่ว่าในปัจจุบันนั้นมีความผิดปกติของยีนในโครโมโซมที่ทำให้เกิดความผิดปกติอย่างหนึ่งที่เรียกว่า hypertrichosis นั่นก็คือจะมีขนขึ้นเยอะมากตามตัวเหมือนกับมนุษย์หมาป่าเลย อาการนี้เนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางพันธุกรรม แล้วก็พบได้ยากมากเรียกได้ว่า1ใน